ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ บัดนี้แอดกะได้เดินทางมาที่ วัด โป่งสวรรค์นะครับวัดโป่งสวรรค์ นะครับมาเพื่อมากราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ ช่วงนี้ก็มาชม ดอกไม้พระอาจารย์ปลูกไว้สวยงามดีนะครับเพราะว่าฝนตกมาใส่แล้วนะครับ ก็ลืมไปนะครับบ่ได้ติดต่อกับพระอาจารย์เพราะว่าก็ว่าพระอาจารย์เพิ่นไปเดินธุดงค์ก็เลยบ่อยากรบกวนนะครับ บ่อยากรบกวนสมาธิของพระอาจารย์เวลาไป นั่งวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าเวลาเดินธุดงค์นะครับแอดก็เลยบ่ได้ ติดต่อกับพระอาจารย์นะครับน่าเสียดายนะครับ ของพระอาจารย์เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับซึ่งเพิ่นก็ได้จากพระ อาคันตุกะไปด้วยกันนะครับซึ่งพระร่วม เดินธุดงค์ด้วยกันหรือว่าพระที่เพิ่นไปอยู่ปริวาสกรรมด้วยกันนะครับ เพิ่นได้กันทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับน่าเสียดายนะครับ ในวันนี้แอดถึงได้มีโอกาสอันดีนะครับเข้ามากราบนมัสการพระอาจารย์เพื่อขอตัวเลขแนวทางกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไปกันครับพระอาจารย์เพิ่นมักปลูก กล้วย กล้วยสีแล้วก็
เพราะว่ามันเป็น
ดอกไม้พันไม้มงคลนานาชนิด
นี่เป็นอาจารย์สดไปแล้วแต่ว่าเราตายไปแล้วเราไปลงเรือแล้ว
โอ้
ไปก็จังเกาะเตาอีกแล้วความฝันนะ
เอา อันนี้เป็นดอกตัวนี้ครับพระอาจารย์ เศรษฐีเลื่อนนอกคือเป็นดอกงามเลยอยู่บ่โชคไงบ่นอบัดนี่วัดนี่ นะ
ตรงกลางก็เป็นดอก
เศรษฐีเรือนนอกเรือนในเป็นดอกนะครับ ออกดอก หลายอย่างนะครับพืช พืชมงคลของพระอาจารย์ปลูกไว้อยู่นี่นะครับ ออกดอกหลายนะครับ ไม้มงคลนะครับ
ปีนั้นมันออกอยู่บ้าน
ครับ กราบนมัสการนะครับพระอาจารย์ครับ
เล่นพรจะเล่นพร
โอ้ไปเดินธุดงค์ผมมันจะบอกกลับมาไง
งานก่อสร้าง
เอามามาได้หลายมือแล้วบ่ครับพระอาจารย์
สามสามมือ
ครับโอ้ยเสียดาย
งานก่อสร้างงาน
ผมมาเบิ่งอยู่ในนั่นมือขึ้นบ้านนี่บ่ ขึ้นบ้านขึ้นก่อนนี่ ตัวเลขแนวทางคือเขาครับแต่ครับพระอาจารย์ไปได้มาแต่ไสครับ
ตัวเลขในทางคือเพิ่น เพิ่นบอกกับตารางกับเขาสามตัวด้วยตาราง ในตาราง
ในในตารางที่พระอาจารย์ให้ไป
อืมเขาสามตัวเลย
โอ้ยเสียดายเขามา
เขาแปด แปดหกเจ็ดแล้วเด้ในตาราง
เสียดาย เสียดายโทษขอน้ำพระอาจารย์มาลงในคลิป
แต่ว่านี่ตารางงวดนี้อาจจะเขาคือกันนั่นเนี่ยเพราะมันฝันเกี่ยวอยู่
ครับผม
มันมีครูบาอาจารย์นำ มันไปไป เล่นน้ำทะเลคนเดียวเอ้าพาจังไหนก็เล่นน้ำทะเลนะ <laughs> คืน
โอ้ฝันว่าได้ไปเล่นน้ำทะเล
ขี่ ขี่เรือไปกับหมู่ไรวะ
ใช่ไหมครับ
นี่ คนที่ตายแล้วไปคนนั้นคนหนึ่ง เราเป็นอาจารย์สวดแต่ว่าเราตายแล้ว
ครับผม
เราก็เล่นก็จะเราว่าตายเนี่ย ขี่เรือ เรือหน่อยลงเรือใหญ่ไปนะ เรือเรือน้ำทะเล
ครับผม
นี่ตารางวันนี้ ตาราง
โอ้เลขตารางมี
จับความฝันแน่จับ กำลังวันเขาแน่เป็นเรื่องตาราง นี่เรียกความฝันมาขึ้น น้ำทะเลมหาสมุทร มันมีในเลขในตารางสามตัวเลย
โอ้เข้ากันกับอยู่ในตารางนี่บ่ครับ
มันก็ เมื่อคืนนี้ฝันเบิ่งเบิ่งเลขอันหนึ่ง
คำว่า
ทะเลนะ มันมีแปดเจ็ดศูนย์อยู่นะ
อืม
น้ำทะเลมหาสมุทร เห็นบ่ลักลักลอยเป็นลักแปด แปดเจ็ดศูนย์
อ๋ออยู่ไสล่ะครับ
เบิ่งเด้อมันเลขแปด
คำคำว่าอันใดก็ครับ
คำว่าทะเลมหาสมุทรนะ แปดเจ็ดศูนย์ทั้งผีทั้งผีทั้งผี
โอ้มหาสมุทรดิบ่ครับ
อืม
ทะเลแปดเจ็ดศูนย์
แล้วมาเทียบกับตารางดูมันมีบ่มันมีได้บ่
ครับผม
<laughs> มันเข้ากันบ่ดีวงไว้เลยก็ได้ วงตัวโตมันเข้ากันนะ
อ๋อ โอ้จะมาเสียซิกแซกมาทางนี้เนาะครับ
แม่น มันเป็นไปได้เบิดนั่น
ครับผม โอ้เลขตารางหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวหกตัว สองสี่หก
ก็ได้เลขเลขสามเก่ามันจะเป็นเลขล้าง แต่มามาแต่ขึ้นแหลกคนผู้เฒ่ามาสามคน ขันที่ขึ้นแหลกก็เลยเอาเก้าสามใส่น้ำ
เจ็ด แปด
มานั่งอยู่บันไดพุ่นละ
ศูนย์
ก็บ่ขึ้นมาเลยทั้งเทิงน่ะพ่อตู้ว่าซั่น บ่บ่ให้พวกผมนั่งอยู่พี่ละ นำมาส่งซื่อๆดอก หมายแสดงว่านั่งนำมาส่งตั้งแต่พระบูบาทบุบกข้างใด นำมาส่งวัดวัดซื่อๆดอก
ครับผม
ตั้งแต่มื้อแรก มันตารางมันเข้ามันสิเข้าต่องวดแล้วก็เฮาสิยับเขา
เอา
เอาต่องวดต่องวดต่องวดโลด
เจ็ดแปดศูนย์อันนี้มันหยังเนาะ เอาผมไปลงเขียน แปด เจ็ดศูนย์ผมเราไปเขียนลงเขียนเจ็ดแปดศูนย์
กลับกันก็ได้
แต่ว่าก็กลับไว้นะครับ
กลับกันก็ได้
สองตัวไม่ยังก่อนครับพระอาจารย์
สองตัวมันก็ เจ็ดศูนย์นี่แหละ เจ็ดศูนย์ สามเก้านี่ยันเป็นเลขล่างวะผู้เฒ่าสามคน
เจ็ด
บ่เคยฝันดอกถ้าฝันแล้วมันเป็นเลขรถ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ล่างสามเก้าเนาะ
อืม นี่ตีตามความฝัน
อันอันสามเก้านี่บ่ครับ
เราก็ได้คิด เออแต่ว่า ท่านข่อยมักอีดีเนี่ยท่านข่อยมักสมมติว่า มันมันเลขมันสิ ที่มันสีมาเด้อ มันสิเป็นเลขหาหลักร้อย เลขที่ว่าข่อยคิดมันสีมาเด้
ครับผม
หาหลักร้อยแล้วก็ แปดหลักสิบ สามหลักหน่วย นี่เลขกันเลยเขียนไว้รถ
ห้า
ห้าแปดสามนี่ที่เลขข่อยมัก
แปด สาม
นี่เลขตัวนี้เลขตัวมัก ผู้เฒ่าสามคนอาจจะเป็น เอาเป็นสามแปดก็ได้ข้างบนก็สามข้างล่างก็สาม สามคนบ่กล้าขึ้นกุฏินั่งอยู่แต่ข้างล่างพุ่น ก็เลยพยายามเป็นเลขล่าง
ครับผม ถ้าสมมติเป็นบนก็คือเอาหาเขามาใส่เลยเนาะ
แม่น นี่แหละมันอันนี้เลขกันอันหาสามแปดให้กันไว้ อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่ก็คือตัวนี้
ครับผม
ก็มาเปิดเบิ่งตารางเอ้ามันเข้าอยู่กับตารางอยู่นี่ล่ะ ขอท้าวเวสสุวรรณเพิ่น ได้เฮ็ดได้สร้างได้เด้อ ขาดอยู่สองแสนห้า
โอ้วันนี้เหลืออยู่สองแสนห้า
แม่นเบิดไปแล้วแสนห้า คือทำสัญญาเขาไว้สามชุดนะ งวดแรกแสนห้า
ครับผม
งวดที่สองก็แสนห้างวดที่ตกเรียงแต่งไล่ทุกอย่างนี่เก็บงานนี่คือแสนหนึ่ง ก็คือจบไปเลยครับกับสร้าง
ครับผม
สร้างออกมาคุยกัน อยู่ที่ สี่แสน
ครับ
อันนี้ก็ลูกศิษย์ซอยมาได้ประมาณเกือบหมื่นนี่ละ นั่นเก็บไว้เฮ็ดผ้าป่าวันที่สิบสิบสามสิบสี่
โอ้สิบสามสิบสี่เมษายนนี่มีผ้าป่าอีกบ่ครับ
มีผ้าป่าหน่อยๆแต่ว่าบ่ขอรายชื่อบ่ได้เกรงใจเขาเจ้า โควิด
ครับผม ครับผม
โมว่าพิมพ์ให้แน่โอ้บ่กล้าขอดอกบ่กล้าพิมพ์ดอกคันตัวสิเฮ็ดก็เฮ็ด แบบต้นเงินมาช่วยกันโลดคนละเล็กคนละน้อยครับ ขอไปก็คือสิคือจังเฮาไปบังคับแจกเขาจังซี่นะ
ครับผม
เห็นบ่ล่ะ
อยู่กับจิตศรัทธาเพิ่นโลดติ
กรรมการต้องร้อยหนึ่งอันรองประธานต้องห้าร้อยประธานต้อง
มีก็บ่
ครับผม
มันบ่มีก็บ่มีอีหลีเด้ก็เคย
มีเดะเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดโรงงานคือกัน
ค่ะ
จนจนคนเอาไปแจกนี่แจกให้บ่ได้จนได้แลกแบ่งซ่าใส่เห็นบ่
ครับผม
เห็นใจเขาเจ้าอยู่เด้มันบ่เห็นใจเด้เพราะว่าเคยเฮ็ดโรงงานคือกันนะ
ค่ะ
จนทะเลาะกันกับครอบครัวตอนมีครอบครัวอะไร
ครับผม
จ้ะ
เอ้าเกรงใจหมู่เนาะหมู่ซอยประธานรองรองประธานในกรรมการมาเกือบสิบห้าซองพุ่น
ครับผม
เงินเงินออกเงินออกวิกละ สองพันห้าร้อย เบิดใส่ซองกรรมการไปแล้วยี่สิบซองก็ก็เลยอยู่ห้าร้อยสิกินหยังครบวีกบัดนี้
<laughs>
<laughs> อีกสิบห้ามื้อแต่ช่วงนั้นจักอีอ่อนจักอีซี่ใบละนำเข้าไปเดี๋ยวงูกินหางโป้หน้าโป้หลังแทบเอาตัวบ่รอดคือกัน
ครับก็เลยเอาตามกำลังศรัทธาเพิ่นเนาะครับเนาะ
เออเอาตามกำลังศรัทธาดีกว่าเพราะว่ามันคือเฮาไปบังคับเขานะ
ครับผม
กระดาษแผ่นเดียวนึงบ่เกินสามบาทบาทสี่บาทกับซองเนาะแต่เฮาไปบังคับให้เขาใส่ร้อยหนึ่งนี่เฮาต้องคิดดิ <laughs> งานค่ากินแต่ละมื้อเขาแม่นบ่
ครับผม
ใน วีคนึงก็อาจเขาสิมีอยู่อีกวีคนึงเขาต้องส่งมาบ้านบัดนี้
แล้วแต่เพิ่นสิใส่เข้ามา
แม่นบ่ส่งมาให้พ่อพ่อแม่เขาส่งมาให้ผู้เฒ่าส่งมาให้ลูกเขาอยู่บ้าน
ครับผม
นั่นมันคิดไปแล้วโอ้บ่บ่บ่
ถึง ถึงเป็นการทำบุญแบบสนิทบ่เรี่ยไรเนาะครับเนาะพระอาจารย์
อืมบ่เรียไรแล้วแต่ผู้ใดสิมาซอย
ตาม กำลังศรัทธาเพิ่นนะครับ
มาสร้างมันก็สร้างให้เห็น
ครับผม
มันบ่สร้างก็เห็นตั้งเทเลยแหละก็สิแล้วในก็ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ครับผม ไปเฮ็ดไปแล้วครับพระอาจารย์
มันก็
นอกจากว่าโชคที่เขาเขาจะได้แล้วไว้
แม่
<laughs>
ก็เลยโศกเขาก็จะงวดเทศลาเนี่ยอธิษฐานขอเพิ่นก็ได้หาหมื่นแล้วเด้
อืม
หาหมื่นก็ให้สร้างไปเลยออกไปเลยหาหมื่นผู้ใดอยากออกซอยออกซอยผู้นั้นก็ซอยพันหนึ่งผู้นี้ก็ซอยห้าร้อยเอาแต่ว่าปู่สิออกผู้เดียวดอกหาหมื่นบ่บ่ขอจับเงินนั่นแม่ขอได้เลขโศกมันเนาะ
อืม
ครับงวดนี้ก็ให้ได้เข้าเต็มเต็มสามตัวแล้ว
ได้เงินเทวดามาก็ เฮ็ดให้เพิ่นได้บุญนำสิ
ครับผม
บอกสร้างเพิ่นมาเฮ็ดล้อมศาลารถเอาเท่าใดก็ห้าหมื่นปู่ซั่นเอาห้าหมื่นก็มาเอานำข่อยโลด <laughs> พอดีแล้วเขาเจ้าได้โศกมาให้โศกมาซอยไหลเด้อซอยพัดลมวันนั้นซอยสร้างห้องน้ำวันนี้ขอแต่มีโศกเลยเพราะว่ามันมันเอาไปนำบ่ได้นี่
ครับผม ครับ
ไม่งั้นหลายๆเฮาสิหอบไปนำก็จูงศพไปเผาเลยก็เป็นร้อยๆศพแหละก็ไปนั่งพิจารณาเบิ่ง อันเงินอยู่ในกระเป๋านี่ก็สับเปลือจกเอาเบิดเนาะกำลังจะจะได้ให้สับเปลือแหน่ให้ญาติพี่น้องเขาเจ้าลงกันแหน่รู้อยู่ดอกว่าเจ้าสิไปซื้อเหล้าเพราะมันยังเกิดขึ้นเนื้อแต่คุณงามความดีเลยแต่กระดูก
ผม แม่นครับ ก็เฮ็ดสร้างไป
เอาเข้ามาเมื่อไปเก็บกระดูกกันท่านนั้น
เทื่อเล็กเทื่อน้อยสร้างไปตามกำลังศรัทธาเนาะครับ
มันจะผลบุญของบาปเนี่ยติดตัวเข้าไปทุกทุกภพทุกสัตว์ เงินทองนี้ไปบ่ได้จักขัน
คือว่าเอาหลายของเพิ่นหลายบ่ต้องเอา
เต็มแล้ววะก็เลยจำได้
จั่งใดงวดงวดมันออกห้าศูนย์นี่ฝัน
ครับก็ สาเหตุที่ออกหกเจ็ดนี่ที่ครับ
เออก็เลยจำได้ว่าเราเราบอกเลขแล้วนี่หรอก
งวดนี้ฝันเห็นกบมันตัวใด
ได้แล้วอันเอามาเทื่อละเก้าต้น
เอามาเทื่อละเก้าขอเพิ่นมาเทื่อละเก้าในเก้าต้นเก้าเพีย
เอามาเทื่อละเก้า เก้าในแต่ว่าหังเหลือ
เหลือต้นเดียว
เทื่อละเทื่อละต้น
เหลือเทื่อละต้น
ได้สองรอบได้สองต้น
เขาจะไปปลูกจังใดก็บ่รู้ รดโดยนะโมพุทธายาเด้อนะมะพะทะก็ได้เพราะว่าเป็นต้นไม้โบราณ
ครับผม
คันวัดเพิ่นขอขึ้นก็จะได้เอาขึ้นไปเพิ่น
ครับผม
เมื่อมันขอขึ้นเอาขอขึ้นคำสนองรักก็คือต้องเอาขึ้น
ครับ โอ้ยังสองต้นเดียว
มันต้องกิน
ทั้งสองต้นนั่น
นี่มันเป็นยังไงมันเป็นเพี้ย
ครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์หลายๆนะครับ ที่ให้แนวทางไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ขอบพระคุณครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรเอา
ครับนี่แหละครับ พระอาจารย์เพิ่นถึงได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ คือพระอาจารย์เพิ่นสั่งหอระฆังเนาะครับเนาะ สร้างหอระฆังแล้วขาดจตุปัจจัยนะครับ พระอาจารย์เพิ่นถึงได้ปล่อยตัวเลขแนวทางอีก น่าเสียดายนะครับแอดบ่ได้เข้ามา ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่ นึกบ่ฝันว่าพระอาจารย์เพิ่นไปเดินธุดงค์จะกลับขึ้นมาไว้นะครับ แล้วบ่ได้ติดต่อกับพระอาจารย์นะครับ ถ้าได้ติดต่อกับพระอาจารย์ก็คงจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ น่าเสียดายงวดนี้แก้มือใหม่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แก้มือใหม่ งวดที่ผ่านมาบ่ได้ติดต่อกับพระอาจารย์ เพิ่นเข้าบนเข้าล่าง ซึ่งเพิ่นก็มีครูบาอาจารย์ บอก ต่ออีกทอดหนึ่งพระอาจารย์ถึงได้ปล่อย ให้ญาติโยมที่โทรไปหาพระอาจารย์นะครับ เอา งวดนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเข้าอีกสำหรับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์นะครับ เบิ่งครับ หอระฆังเพิ่น ก็ ยังบ่ทันได้ถึงครึ่งทางนะครับก็เลยขาดจตุปัจจัยอีก พระอาจารย์เลยปล่อยแนวทางให้เอาไปฝาก เอฟ ซี นะครับก็ถูกเพื่อได้ ก็เถื่อมีผู้มีจิตใจใส่ศรัทธาจากร่วมบริจาคสร้างหอระฆังซอยนะครับเนาะซึ่งทางพระอาจารย์เพิ่นจะบ่ทำการเรียอะไรเนาะครับเนาะก็สุดแท้แต่ เอฟ ซี จะ พินิจพิจารณาจะ มีใจใส่ศรัทธาร่วมบริจาคเท่านั้นนะครับ เอาก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกดไลค์กดแชร์แก่ทางช่องนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีทุกทุกท่านครับผม